สื่อมวลชนนะ ครับ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาล มีเคส สำคัญนะฮะคดีสำคัญที่เราจับกุมตัวผู้ต้องหา สองคดี นะเป็นคดีที่ จำเป็นที่จะต้องให้สื่อมวลชนทราบแล้วก็กระจายให้พี่น้องประชาชนทราบนะเคสแรกที่เราเห็นอยู่นะครับมอเตอร์ไซค์หกคันที่เป็นของกลาง นะจับตัวผู้ต้องหา ของการลักทรัพย์จักรยานยนต์นำไปขาย นะครับในพื้นที่ของสน.ดอนเมืองเขตบกนสองนะอีกอีกเคสที่สอง นะกลุ่ม ลักทรัพย์ นะในพื้นที่ของสน.ลุมพินีบกนห้า นะเป็นแก๊งเวียดนามนะที่เข้ามาอีกแล้วนะครับถ้าซักประวัติดีก็เราจะรู้พฤติกรรมของเขานะแก๊งเวียดนามรายละเอียดการดำเนินการของสองเคสนี้เป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะ อธิบายให้สื่อมวลชนทราบคร่าวๆนะครับเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณทาง กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง นะครับโดยสน.ดอนเมือง กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าโดยสน.ลุมพินีนะครับเคสแรกก็เป็นเคส ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ นะครับซึ่ง คดีเริ่มนะครับ ก็ทราบว่าผู้เสียหายเนี่ย จอดรถ ไว้ที่ตลาดใหม่ดอนเมืองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา นะครับแล้วก็คงไปทำงานโดยใช้บริการขนส่งสาธารณะ มากลับมาอีกทีหนึ่งก็ตอน สามสิบ แล้วก็มาพบว่ารถจักรยานยนต์หาย ชุดสืบสวนของสน.ดอนเมืองก็ ติดตามนะครับจนกระทั่งจับกุม นายอัครพลแจ็คนะครับอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับได้ที่ บริเวณตลาดโต้รุ่งสะพาน สะพานฟ้านะครับซอยรังสิตนครนายกแปด ประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปทุมธานี จากการสืบสวนขยายผลของ ผู้ต้องหารายนี้นะครับก็มีประวัติโชคโชน นะครับแล้วพบว่าได้ก่อเหตุนะครับลักรถจักรยานยนต์เนี่ยมา ประมาณ ยี่สิบหก คันนะในท้องที่ต่างๆกันนะต่างกรรมต่างวาระกัน นะซึ่งเบื้องต้นนะครับก็พิสูจน์ทราบนะมีการแจ้งความร้องทุกข์นะรับคดีไว้แล้วแล้วได้พบของกลางเนี่ยจำนวนหกคัน นะครับก็ผู้ต้องหารายนี้ก็ถูกจับกุมตัวได้ แต่ที่จะต้องประชาสัมพันธ์ต่อก็คือในบริเวณดอนเมืองธัญบุรีปากเกร็ดนนทบุรี นะครับที่ ยังแจ้งหายไว้นะครับก็สามารถติดต่อกับทางผู้กำกับสน.ดอนเมืองได้นะครับอันนี้ถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชน นะครับสงสัยประเด็นไหนก็เดี๋ยวผมจะให้ทางผู้กำกับหรือทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง นะขยายผลให้ทราบต่อไปนะครับ คดีที่สองก็เป็นคดีของสน.ลุมพินีนะครับก็เหตุเกิดน่าจะมาวันที่สาม สิงหานะครับเป็น กลุ่มชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งมาตระเวนลักทรัพย์แถว แยกพระพรหม นะครับโดย ลักกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสะพายกระเป๋าเงินนะครับของนักท่องเที่ยว นะชาวต่างชาติ ที่มาที่บริเวณพระพรหมนะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับก็มีนโยบายนะโดยสนองนโยบายของรัฐบาลให้ดูแลนักท่องเที่ยว นะครับซึ่งสน.ลุมพินีก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับ สองสองคน ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางผู้กำกับสน.ลุมพินีนะขยายผลเพิ่มเติมครับขอขอเชิญอีกหนึ่งครับ
สื่อมวลชนครับก็ตามที่ท่านผู้บัญชาการให้ข้อมูลไปนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่สามกันยายนหกห้าครับช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผู้เสียหายเป็นชาวนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ครับมากันด้วยพ่อแม่ลูกนะครับเข้ามาไหว้พระพรหมเอราวัณนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกล้วงกระเป๋าแล้วก็พอดีจุดบริเวณดังกล่าวมันมีเสา เอส โอ เอส ก็คือโครงการ Smart City Zone ของผบตรอยู่ทางผู้เสียหายก็ได้มีการกดแจ้งเหตุฉุกเฉินมาที่โรงพักและทางตำรวจสน.ลุมพินีเราก็ไปที่เกิดเหตุแต่ระหว่างไปนั้นเราก็สอบถามข้อมูลแล้วก็ปรากฏว่าผู้ต้องหาก็ได้หลบหนีไปแล้วนะครับจากนั้นก็ฝ่ายสืบสวนโดยท่านรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนพร้อมทีมงานก็ติดตามจับกุมสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้สอง สองคนนะครับก็คนหนึ่งก็จับได้แถวห้วยขวางคนหนึ่งก็จับที่กำลังจะออกนอกนอกประเทศที่ตม.จันทบุรีครับ จากการสอบสวนในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ให้การปฏิเสธนะครับให้การชั้นศาล ส่วนตัวผู้เสียหายก็ได้เดินทางกลับต่างประเทศไปเมื่อวันที่สิบสองกันยาที่ผ่านมาครับโดยทางผู้เสียหายก็ฝากกับขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดตามจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วครับ
ในส่วนของ พี่น้องประชาชน นะที่ต้องใช้รถโดยสารโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะ รถไฟฟ้าหรือรถไฟนะครับแล้วบ้านอยู่ตามตรอกซอกซอยนะครับท่านใช้รถจักรยานยนต์รถจักรยาน นะมาจอดนะที่สถานีหรือที่ที่ เขา จัดไว้สำหรับจอดรถนะครับก็ ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับใช้ อุปกรณ์ในการป้องกันทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ให้ให้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะประสานแต่ละสนท้องที่ โดยขับเคลื่อนทางงานป้องกันปราบปราม นะครับจะหาจุดเสี่ยงในกรณีพวกนี้ครับที่พี่น้องประชาชนนะครับขับรถจักรยานยนต์มาแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าหรือต่อรถไฟ โดยทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้เป็นเวลานาน นะครับข้ามวันหรือเกือบเกือบวันนะ เราจะเพิ่มมาตรการเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนหนึ่งส่วนใดก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ในประเด็นที่สองที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอความร่วมมือก็ในส่วนของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองนะครับหรือชาวไทย นะท่านก็ขอความระมัดระวังทรัพย์สินของตัวท่านเอง เราก็ช่วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับก็จะได้รับความปลอดภัย ด้วยกันนะครับก็ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ มีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็จะได้ถือโอกาสนี้ตอบพี่น้องสื่อมวลชนเลยครับ
เอาละครับข้อมูล ต่างด้าวแล้วกันนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะเวียดนามกัมพูชา นะครับในส่วนของฐานข้อมูลของฝ่ายสืบสวนเรามีอยู่แล้วอย่างที่ท่านผู้สื่อข่าวถามนะครับมันหายไปแล้วมันกลับมานะแก๊งเวียดนามมันกลับมาเนี่ยให้ผมเดานะแต่ตอนที่ทำข้อมูลร่วมกันกับท่านผู้บัญชาการนครบาลเราเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ให้ดูพาสปอร์ตเมืองของเขาน่าจะมาจากเมืองฮาบินหรือไหมนะเดี๋ยวเราดูนะฮะใช่ฮาบินหรือเปล่านะครับเรามีแผนพฤติกรรมพวกนี้อยู่ นะครับวันนี้ก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนให้สบายใจได้แต่ขอให้อย่างท่านผู้การว่านะครับนักท่องเที่ยวเวลาเข้าไปจุดสำคัญพระพรหม นะครับต้องไปไหว้สี่ทิศของเสริมวางไว้เนี่ย นะครับสิ่งกับตัวก็ถ้าเขาจะกระทำมันก็ทำได้แต่ทำแล้วเผอิญมันอยู่ในพื้นที่ของ Smart Safety Zone นะก็เลยกลายเป็นว่ามีการแจ้ง แล้วก็มีการออกไปแล้วสกัดได้หนึ่ง ตามจับได้อีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง นะงั้นตอบคำถามตรงไหมว่าว่าเรามีฐานข้อมูลในพวกนี้อยู่แล้ว ครับ เห็นไหมผู้ต้องหาที่จับได้สองคน ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่ครบ นะครับแต่ท่านผู้การไม่ได้ทิ้งนะฮะเพราะว่า เริ่มจะเป็นภัยคุกคามเมื่อไปเปิดประเทศมันก็ต้องมีพวกนี้มานะเออเวียดนามกัมพูชาแล้วเข้ามาจะไม่ค่อยพักแบบค้างคืนยาว ส่วนใหญ่เข้ามาปุ๊บเย็นกลับ นะครับพวกนี้เราจะตามยากหน่อยแต่มนุษย์เรารู้โรงแรมโรงแรมกลุ่มเสี่ยงที่เขาชอบอยู่ อันนี้ก็มีข้อมูลอยู่ฝ่ายสืบสวนลุมพินีเขารู้ว่าโรงแรมไหนครับ
เนี่ยผมว่าอย่างน้อยก็ยี่สิบหกคดีแล้วครับแต่ไปดูคดีของเก่านะครับ มี นะครับ คือฉ้อโกงนะครับสองสามครั้ง นะลักทรัพย์ในเวลากลางคืนก็สองสามครั้ง นะครับผมว่าติดคุกประมาณหกเจ็ดครั้งแล้วครับ นะต่างสนต่างท้องที่ต่างกรรมต่างวาระกัน นะครับแล้วก็ที่กำลังพิสูจน์ทราบนี้ประมาณยี่สิบหกคดี
ให้มั่นใจก็มาดูได้นะที่สน.ดอนเมืองนะครับส่วนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวฝากด้วยนะครับครับขอบคุณครับ